ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ได้รับความเดือดร้อน มีเบาะแส แก๊งเงินกู้นอกระบบ โทร สายด่วน หนึ่ง ห้า เก้า เก้า แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เร่งปราบปราม กลุ่มเงินกู้นอกระบบ ที่เอารัดเอาเปรียบประชาชน เรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตรากว่าที่กฎหมายกำหนด และมีการสร้างความเดือดร้อนให้แก่ลูกหนี้ โดยมี ศูนย์ป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบ สปน ตร เป็นศูนย์รับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหายทั่วประเทศ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเงินกู้นอกระบบหลายรูปแบบ เช่น แอปพลิเคชันเงินกู้ผิดกฎหมาย แก๊งหมวกกันน็อก การรับจำนำรถโดยผิดกฎหมาย หากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากแก๊งเงินกู้ผิดกฎหมาย หรือมีเบาะแสที่เป็นประโยชน์ สามารถแจ้งได้ที่ สายด่วนโทร หนึ่ง ห้า เก้า เก้า หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในแต่ละพื้นที่ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ